สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็หลังจากที่เราได้ลองใช้งานในส่วนของตัว Canva ไปนานพอสมควรแล้วนะหลายอันแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะผมจะเริ่มทำอันที่เป็นพวกดีไซน์ต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีไซน์สวยนะแต่ว่าจะแนะนำวิธีการใช้งานด้วยนะครับเพราะว่า เรื่องความสวยงามนะแต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ต่างกันเนาะอ่ะมาดูกันเลยนะอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น YouTube นะครับเป็นปก YouTube ก่อนเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่ใกล้ตัวนะครับ ใกล้ตัวผมนี่แหละ <laughs> มาดูกันเลยนะอ่ะผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับตรงนี้นะ you นะครับ tube you t u u b e นะครับ to you มา YouTube <laughs> ก็ปก YouTube ไปนะครับแบบนี้เนาะเขาก็จะมีในส่วนของตัวปก YouTube นะครับมาให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยนะครับเรื่องขนาดเรื่องไซส์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ได้แล้วได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะนี่เห็นไหมครับก็จะมีทั้งเป็นวิดีโอด้วยนะแต่เป็นวิดีโอไม่น่าจะใช่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกในส่วนของตัวหมวดหมู่นะตรงนี้นะครับก็เป็นภาพขนาดย่อของ YouTube นะครับแบบนี้ ได้แล้วนะครับแล้วก็ทั้งนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวพวกสไตล์ต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยธุรกิจ แคมแนะนำเดี๋ยวลอง YouTube สิ โอ้มีเต็มเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ลองเลือกดูนะครับว่าอยากได้แบบไหน อันไหนที่เราชอบนะครับหรือว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยก็สามารถสร้างจาก เริ่มต้นใหม่เลยก็ได้นะครับอันนั้นก็แล้วแต่เลยนะใครที่แบบว่าออกแบบเก่งๆนะครับอาจจะทำแบบนั้นนะแต่ว่าของผมที่ดูๆนะครับผมก็จะ เอาอันนี้แล้วกันนะครับง่ายดีโอ้เป็นโปรนะครับไม่เป็นไรลองคลิกไปดูก่อนสิ ใช้เทมเพลตนี้นะครับ โอเคโอ้โหให้เสียตังค์นะครับเสียตังค์ไม่เอานะครับ <laughs> อ่ะโอเคอันนี้ก็น่าจะได้นะ ฟรีไหม ฟรีนะครับอันนี้ก็ซื้อใช้งานได้ปกติแล้วใช้โปรอยู่นะครับก็จิ้มมาไหนก็ได้หมดเลยเนาะ โอเคอันนี้นะครับผมไม่เอานะปรับออกก่อนเลยกัน แล้วก็สิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือผมจะทำเป็นวิดีโออันนี้ นะครับสอนทำอันนี้นะครับสอนทำ QR code แบบนี้นะ จะสังเกตว่าขอบขาวเขาค่อนข้างเยอะไปหน่อยนึงนะครับก็มีวิธีก็คือดับเบิลคลิกไปนะครับ เขาจะมีให้เราสามารถทำการ crop ภาพได้นะครับเนี่ยก็เอาสีขาวๆออกไปบ้างนะ ได้แล้วนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ขยายมานะครับให้เขาใหญ่ๆหน่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือเอาเลยนะง่ายดีนะ Canva นะครับ คำว่า QR code มันใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็ย่อลงมาสิ ทำ QR code แบบนี้ ทำ QR code แบบนี้ง่ายมากนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเองก็ใช้ในส่วนของตัวไอตัวกล่องแบบนี้นะครับ เอามาวางนะครับ มันก็ <laughs> ลำบากนิดนึง เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยมันไม่เปลี่ยนตามนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ง่ายนะ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนฟอนต์เป็นมะลิแล้วกันนะ ก็จะดูไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเปลี่ยน2ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นฟอนต์แบบเดียวกันนะ มะลิ นะครับ กับตัวนี้ โอเค ได้แล้ว ก็ปรับเขาสักนิดนึงนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับสำหรับตัวหนังสือนะครับ นอกจากปรับตรงนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถปรับตรงมุมนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทำแบบนี้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์เป็น background พื้นหลังเขานะครับ แบบนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นดีไหมนะ สีแดงไหม สีแดงต้องตัวหนังสือสีขาวเนี่ย สีม่วงแล้วกันนะครับ เราสามารถไปดูดสีได้นะครับ หรือว่าไปดูดสีตรงนี้ ก็ได้นะครับ จะได้ตัวหนังสือแบบนี้เนาะสมมุติว่าเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เวลาที่เราขยายนะครับ เขาก็จะขยายตามไปด้วยนะอ้อสระมันลอยนะครับ สระมันลอยไปที่เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ การกระจายนะครับ อันนี้จะตัวหนาหน่อยนึงแบบนี้เลยนะครับ เต็มร้อยไปเลยเนาะ โอเค จากนั้นผมก็บอกว่าให้เขาไปอยู่ข้างล่างหน่อยนึงนะ อันนี้มาไว้บน ย้ายบนสุด นะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เลื่อนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะย่อลงหน่อยนึง โอเคเขาก็จะเท่ากันแล้วนะครับ ก็จะได้ปก YouTube แล้วนะครับ เอาไว้ใช้ง่ายๆเนาะ หรือไม่ก็จะใส่ในส่วนของตัวเว็บไซต์เราไปสักหน่อยนึงนะครับ เราใส่เป็น text copy นี้มาเลยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับตัวหนังสือนะครับ ในกรณีที่เรามาใช้แล้วเขาเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะ เราไม่ได้กดชิปนะ ไปที่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็เอาลงนะ ก็จะได้เป็น okd.com แบบนี้นะครับ ได้แล้วเล็กลงหน่อยนะครับ แบบนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าผมบอกเฮ้ย อันนี้โอเคแล้ว ผมก็จะเอานี้ไปใช้ทำปกนะครับ ก็บอกนี้ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะ ก็ไปที่แชร์นะครับ ถ้าเป็นใน YouTube นะครับ ผมก็จะ PNG นะ เพราะว่าใส่ได้เต็มที่นะครับ โอเค ก็ง่ายๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวการออกแบบเนี่ย มันแล้วแต่เราชอบเลยนะว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของตัวปกคลิปไว้นะครับ แบบนี้ก็เซฟไป เราก็แยกไว้เป็นโฟลเดอร์นะครับ จะได้ใช้งานง่ายๆเนาะ ตรงนี้มันอาจจะดูติดอึดอัดไปหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวลองลดดูนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้นะ นี่ถ้าพอใจแล้วนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แชร์ ดาวน์โหลดนะครับ เป็น PNG นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปเนาะ ใส่ไว้ให้ไปทับที่เดิมนะครับ อาจจะต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ว่าออกแบบเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้ออกแบบเก่ง นะครับ แต่ว่าก็ลองเล่นนู่นเล่นนี่ดูนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วคนออกแบบดีๆเยอะแยะนะครับ ทำตัว Canva เองก็เอาไปทำประโยชน์อะไรได้เยอะนะครับ นี่แบบนี้เนาะ ตัวหนังสือมันอาจจะกลืนๆไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองขอเป็นเงาสักหน่อย โอ้ ตัวนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองปรับดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมลอง Copy สิ คัดลอก มันไม่มีเพจสไตล์นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ตัวนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับ ดูชัดขึ้นเนาะ โอเค เราโดดอีกรอบนึงนะครับ ใช้งานก็ฟรีนะครับ ทำก็ง่ายนะ <laughs> ถ้าเป็นโปรนี่คือเป็นเทพไปเลยนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ง่ายสุดๆนะ โอเค ไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวปก YouTube นะ ถ้าใครต้องการทำแบบอื่นนะ ก็อย่าลืมนะครับ มาเลือกที่เทมเพลตได้เลยนะ แล้วก็ลองเลือกๆดูนะครับ นี่ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับ คือเขาออกแบบอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้อีกนะครับ เนี่ย เยอะแยะเลยนะครับ เราก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดขั้นตอนเนาะ บางอันเนี่ยเอามาเปลี่ยนแค่รูป เปลี่ยน background นิดๆหน่อยๆ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ